เราทุกคน ไม่รู้จักอวิชชา มีอวิชชาเป็นตัวตน แล้วก็ทำผิดเพราะอวิชชา สร้างมารขึ้นมา ขี่อยู่บนคอบนศีรษะไสหัวให้เที่ยว ทรมานไปทั้งวันทั้งวันก็ยังไม่รู้สึก นี่มารที่เราสร้างขึ้นมาเองมันเป็นอย่างนี้ ทีนี้พอมีคนมาบอกว่าไม่ได้ทำอย่างนั้นไม่ได้ต้องทำให้มันตรงกันข้าม คือเอาพระธรรม หรือเอาอวิชชาหรือเอาวิชาเข้ามาแทนอวิชชา เราก็ไม่เชื่อ แล้วกลับประชดพระธรรมเพราะว่าเราไปบูชาพระยามารเสียแล้ว พอมีอะไรมาในลักษณะที่ ไม่ใช่มาร เราก็กลับประชดให้ นี่คือการประชดธรรม ของบุคคลที่มีอยู่ในโลกนี้ ประชดพระธรรม ฟังดูแล้วมันไม่น่าจะมีแต่มันก็มี จะมีได้หรือไม่ท่านลองฟังดูให้ดีอาตมาจะอ่านกลอนเรื่องนี้ให้ฟังอีกทีหนึ่ง เรื่องประชดธรรม ประชดธรรม คำนี้มีความหมาย ที่เปรียบได้เป็นอุปมา ห้าสถาน ประชดน้ำ พร่ำแต่ดื่มน้ำล้างจาน เปรี้ยวหรือหวานเขาก็รู้อยู่แก่ใจ ประชดลม ก็อมอุจจาระพ่น อมอุจจาระพ่นลม ประชดลมอมอุจจาระพ่น ตลบมาหน้าของตน ก็พ่นใหญ่ ประชดบาปนำมาอาบนาบหทัย ประชดไปให้สาสมแก่ยมบาล ประชดกรรมนำกิเลส มาไล่หัว ทั้งเนื้อตัวแมมมอมจอมกล้าหาญ อย่ามาเตือนทั้งบิดาหรืออาจารย์ ยอมวายปราณทรหด ประชดตน นี่หมายความว่ามันอยู่ด้วยความดื้อด้านด้วยทิฏฐิมานะทัฏฐมาโนความกระด้างด้วยทิฏฐิ กิเลสเป็นเหตุให้กระด้างด้วยทิฏฐิ ไม่ยอมฟังพระธรรมไม่ยอมเชื่อพระธรรมไม่ยอมเชื่อครูบาอาจารย์ บิดามารดาครูบาอาจารย์ยิ่งสอนให้ก็ยิ่งประชด มันประชดขนาดที่เรียกว่า ประชดลมอมอุจจาระพ่นตลบมาหน้าของตนยิ่งพ่นใหญ่เป็นอย่างนั้นเอง มันจึงมอมแมมไปด้วยบาป ขอให้สนใจไว้เป็นพิเศษ เรา ทุกวันนี้ ได้มี ความผิดพลาดในการกระทำ จนถึงกับสร้างมารขึ้นมาบูชา ถ้าใครมาบอกกล่าวในฝ่ายที่ตรงกันข้ามก็จะถูกประชดให้สมน้ำหน้ากลับไป เอาละ ที่มาดูกันต่อไปจะดีกว่า เกี่ยวกับพระเจ้า หรือพระ ซึ่งไม่ใช่มารนะ ซึ่ง หวังดีต่อคนทุกคนนะ กำลังคอย เราอยู่ อาตมาพูดกับท่านทั้งหลายว่าพระเจ้า หรือคุณพระเนี่ย กำลังคอย พวกเราอยู่ แต่เราไม่รู้สึก ว่ามีอะไรที่ไหนจะคอยโปรดเรา เราเห็นเป็นมารแล้วก็มันก็เป็นมารไปเสียทีเดียว เราไม่รู้ว่ามารนั้นเราสร้างขึ้นมาเอง เขาไม่รู้ว่ามารนั้นเราสร้างขึ้นมาเอง นั้นเขาจึงไม่รู้ว่าอะไรที่ไหนจะมาช่วย เขาได้ เขาสร้างมารขึ้นมาเองบูชามารเสียเองมีพญามารเป็นตัวเอง แม้ทนทรมานอยู่ ก็ยังยินดี ที่จะประชดในความเจ็บปวดหรือความทนทรมาน ขอให้สนใจเป็นพิเศษว่าโอกาสที่จะฆ่ามารนั่นมันยังมีอยู่ วิธีที่จะทำให้มารสูญสิ้นไปมันก็ยังมีอยู่ ความสามารถ ของเราก็มีอยู่โดยธรรมชาติ ตัวธรรมชาติได้ สร้างให้สัตว์ทั้งหลายมีความสามารถ ที่จะเอาชนะมารได้ นี้เรียกว่าพระเจ้ากำลังคอยเราอยู่ ถ้าเมื่อไรเราจะเข้าไปหาพระเจ้า อย่ามัวประชดตัวเองอยู่เลย โดยที่แท้แล้วมันไม่มีเรื่องอะไรมากไปกว่าเรื่องของธรรมชาติ ธรรมชาติก็ได้สร้างให้เรามีอะไรที่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้ สามารถเอาชนะมารได้ เราควรจะนึกถึง ข้อที่เรา ทำผิด แล้วยังประชดความผิด ประชดความผิดหรือประชดความถูกอาตมาก็ไม่แน่ว่าจะใช้คำไหนดี เราทำผิด แล้วยังประชดความผิด หรือว่ายังจะประชดความถูก มันก็จะเป็นการประชดความถูกมากกว่าเพราะเราสมัครเอาข้างฝ่ายผิด แต่ที่จริงมันก็ประชดความผิดน่าจะผิดผิดให้มันผิดยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างนี้ก็เป็นได้ ในโลกมนุษย์นี่กำลัง เหยียดหยามพระเจ้า ไปบูชาวัตถุนิยม ซึ่งเป็นตัวมาร เราไปบูชาวัตถุนิยม ไม่ใช่ว่าวัตถุนิยมมันมาสวมครอบหัวเรา เราก้มหัวเข้าไปบูชาวัตถุนิยมเอง เพราะว่าเรามีอวิชชาเราไม่รู้จักกิเลสตัณหา เมื่อมันได้เหยื่ออร่อยจากวัตถุนิยมมันก็บูชาวัตถุนิยม ในโลกนี้มันก็เต็มไปด้วยการบูชาวัตถุนิยม วัตถุนิยมก็ทำหน้าที่มารคือสวยงาม หอมหวนอร่อยอร่อยที่สุด ให้คนติดอกติดใจหลงไหลที่สุดสมตามความหมายของคำว่ามาร ตรงนี้ขอบอกกล่าวกันอีกสักหน่อยว่าการกำลังเข้าใจผิดกันอยู่มาก คือเขาเข้าใจผิดว่าถ้าเรียกว่ามารแล้วก็ต้องเป็นยักษ์เป็นมารน่าเกลียดน่ากลัวดุร้ายเต็มไปด้วย สิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัว ที่จริงไม่เป็นอย่างนั้นเลิกโง่กันเสียที สิ่งที่เรียกว่ามารนั่นต้องสวยสดงดงามต้องยั่วยวนที่สุดมันจึงจะเป็นมารได้มันจึงจะชนะหัวใจคนได้ นั้นการเขียนรูปยักษ์รูปมารอย่างน่าเกลียดน่ากลัวนั่นมันไม่เขียนมันเขียนผิดมันเขียนไม่ถูก ถ้าจะเขียนยักษ์มาเนี่ยมีความหมายจริงๆแล้วต้องเขียนให้มันสวยงามจนใครๆก็หลงไหลไปหมดทั้งหญิงทั้งชายทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ทั้งชาวบ้านทั้งพระทั้งเณรก็หลงไหลในความสวยงามของพญามารไปหมด นี่คือวัตถุนิยม ที่กำลังครองโลกอยู่ในปัจจุบันนี้ จึงเรียกว่าโลกนี้พญามารกำลังครอบครองอยู่ สัตว์โลกทั้งหลายไปเป็นสาวกของมารไม่เป็นสาวกของพระ ไม่เป็นบริษัทของพระเจ้า เพราะว่าเขา เป็นอยู่ด้วยอวิชชา ทรมานอยู่อย่างยิ่ง ยิ่งกว่าตายทั้งเป็น ไอ้ตายทั้งเป็นนี่มันก็น่ากลัวอยู่แล้วนี่มันยิ่งยิ่งกว่าตายทั้งเป็นเสียอีก นั้นเราจะต้อง เปลี่ยนกันเสียใหม่ เรียกว่าเปลี่ยนให้มันตรงกันข้าม เสียใหม่ อย่าให้ เป็นไปอย่างที่กำลังเป็นอยู่ เพราะมันเป็นเรื่องของมารมากเกินไปเสียแล้ว